สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะคะ บทที่ 1 นะคะจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการประมาณค่านะคะ ดูข้อที่ 1 ค่ะ เติมคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ย่อย ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 7,524 คือจำนวนใดนะคะ นักเรียนเต็มพัน หลักพันคือเลข 7 ขวามือของเลข 7 คือเลข 5 เพราะฉะนั้นให้ปัดขึ้นก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 8,000 ข้อที่ 2 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 55,139 หลักพันคือเลข 5 ขวามือของเลข 5 คือ 1 เพราะฉะนั้นให้คงเดิมนะคะ ข้อที่ 3 48,463 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 คือ เต็ม 10 หลัก 10 คือ 6 ขวามือคือ 3 เพราะฉะนั้นก็คงเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ มีเต็มร้อยนะคะ เต็มร้อย หลักร้อยคือเลข 4 ขวามือคือเลข 6 เพราะฉะนั้นให้ปัดขึ้นนะคะ เต็มพัน หลักพันคือเลข 8 ขวามือคือเลข 4 เพราะฉะนั้นให้คงเดิมค่ะ ไปดูข้อที่ 4 ค่ะ จำนวนนับที่มีค่าประมาณเป็น 3,000 นะคะ จำนวนนับที่มีค่าประมาณเป็น 3,000 ก็ตั้งแต่อะไรคะ 2,500 ไปจนถึง 2,999 นะคะ ก็คือตั้งแต่ 5 ขึ้นไปอะค่ะนักเรียนนะอันนี้เต็มพันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป ขวามือของพันก็คือ 5 ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปจนถึง 9 และอะไรคะ และตั้งแต่อะไรคะ 3,001 ถึง 3,499 นะคะ ไปดูข้อที่ 5 ค่ะ จุดจุดจุดเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด และจุดจุดจุดเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณเป็น 5,000 นะคะ ค่าประมาณที่มีจำนวนที่มีค่าประมาณ 5,000 ก็จะมีตั้งแต่ 4,500 นะคะ ไปจนถึง 499 นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็ต้องเป็น 4,500 จำนวนนับที่มากที่สุดก็ต้องเป็น 5,499 เสร็จแล้วค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่แบบฝึกหัดหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ